สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมมากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องตี๋น้อยนะครับผมกลับมาแล้วนะครับก็หยุดยาวไว้ช่วงปีใหม่นะครับใครที่ นั่นแหละก็ ห่างหายไปนาน <laughs> เข้ามากลับมาจัดกันกับเกมวัวทองของเราดีกว่าครับวันนี้ทุน80 บาทนะครับผมใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปลุยกันครับผมห่างหายกันไปนานนะแม่หยุดยาวไปนะปีใหม่หยุดยาวไปเลย มากลับมาแล้วทุกคน นะครับผมไป ก็เหมือนเดิมนะครับจัดกงจัดกิจอะไรในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยไปกดเข้ากันนะครับ ใครเข้าแล้วก็ อยู่กันต่อๆไปในอีกหลายๆปีเลยนะทุกคน น่าจะ2ปีได้แล้วมั้งกลุ่มนี้นะ2หรือ3นี่แหละ แม่อยู่กันแบบเหนียวแน่นเหลือเกิน 5,000 กว่าท่านนะครับผม มีผีบ้าง <laughs> มีห่างหายกันไปบ้างนะช่างมัน นะครับ เฮงๆปังๆไปเลยนะปีนี้นะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจทำไมเสียงเป็นแบบนี้ <laughs> จัดหนักจัดเต็มกันไป ยังไง นิ่งเลยวัว เอ้ายังไงเนาะ โอ้โหเปิดปีใหม่มาจะเน่าเลยเหรอโอเค20 บาท อุ้ย สวยงามครับผม โดดแรกมาแล้วเอาดิ เอาดิ คูณ10ดอกแรกสวยๆไป ถือว่าเปิดต้นปีเลยนะถ้าคูณ10แรกมานะ อุ้ยยังไม่ได้ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย สวยขอซองแดงเบิ่มๆไปทุกคนโอ้โหเชี่ยเป็นก้อนทอง ตายอยู่ครับผม50 บาท ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยโอ้โหแต่เสียดายคูณ10แรกไม่มา เอาขยับต่อเลยแล้วกันนะครับผม เอาโอ้โห ขยับไม้ปุ๊บก้อนทองมาก่อนเลย240เย็ดขี้ มาดิ370แล้วก็ไปต่อเลยดีกว่าแบบนี้โอ้โหขออนุญาตปรับไม้รัวๆ เอา เฮ้ยมาแล้วดิ ขยับไม้ปุ๊บมาแล้วทุกคน มาอีก400ครับผมโอ้โหส้มสวยๆไปเลยนะ ไปแบบนี้ขอขยับต่อเลย นี่ขยับไม้ถือว่าได้ผลนะทุกคน เอ้ามาอีกครับโอ้โหดูดิ เฮ้ย ขยับไม้แล้วรู้เรื่องนะครับผมมาอีก 2,000 ยิดเข้ โอ้โหดอกนี้ 2,700 ครับไปต่อเลยทุกคน ยังไงไม้40ยังไง สู้กันไป สู้กันไปโอ้โหโดดด้วย ไม่ขออะไรมาก ก้อนทองก็รู้กันอยู่ จัดไปหน่อยก้อนทองไปเมื่อกี้ลุ้นคูณ10แล้วไม่ขึ้นเลยว่ะเอาดิก้อนทองโอ้โหยังไม่ได้นะ ประทัดก็ได้มาหรือจะเป็นคูณ10ดี ยังไม่ได้นะ โอ้ย ยังไง โอ้โห ขออีกอย่างได้อีกอย่างเลยเชื่อ อ่ะมาอีก 1,000 ครับผม ไปต่อดีกว่าทุกคน40เน่าจัดเลยไหม40มา โดดไปโอเค จัดหนักกันไปครับกับไม้80มาดิ เบิ่มนะบอกเลยเบิ่มนะ เบิ่มนะก้อนทองขอ9ตัวได้ไหม9ตัวโอ้โหสวยงามครับ9ตัวยิดขี้ อุ้ย 7,200 ทุกคน โอ้โหสวยจัดครับดอกนี้ยิดเข้ขึ้นหมื่นเรียบร้อยโอ้โห ไปขยับต่อเลยครับแบบนี้นะไม้ร้อยจัดไปครับผม เอา ดอกแรกก้อนทองก็มาก่อนเลยครับ 3,000 สวยๆ ยิดเข้ แล้วก้อนทองย้ำมาอีกครับโอ้โห 2,000 ครับ เอาดิ เอาแล้วย้ำมารัวๆโอ้โหทองรัวจัด มาอีก 2,200 เย็ดเข้ขึ้นทีละ 2,000 โอเคอยู่ 17,000 แล้ว มาอีกโอ้โห มาอีก 2,000 โอ้โหสวยจัด เท่าไหร่แล้ว 19,000 แล้ว อ่ะ 20,000 กลมๆไป 20,000 ไปเลย บอกเลยว่าช่วงปีใหม่ผมหมดเงินไปเยอะมากนะทุกคนต้องเอาคืนหน่อยโอเคก้อนทองมาอีกสวยงาม 2,000 เท่าเป็นเท่าไหร่ดี 20,000 โอเค 20,000 สวยๆทุกคนโอเคไปดีกว่าครับผมยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับ